เหรียญครุฑเหรียญเหรียญครุฑตรงค่ะ ปีสองห้าสองห้านะคะ เหรียญนี้ป้านาถรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะ เหรียญครุฑตรงปีสองห้าสองห้านะคะ รับซื้อเหรียญละ ยังบอกรับซื้อไม่หมด ค่ะ มาบอกต่อ เหรียญนี้นะคะ พระชนมายุนะคะห้าสิบพรรษา เหรียญนี้ที่มีราคาคือเหรียญสยามมินนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังทุกสิ่งอย่างเหมือนกันหมดแต่ส่วนด้านหน้านะคะ ตรงตรงคำว่าประเทศไทยอะค่ะ เขาจะเขียนว่าสยามมินนะคะ ตรงนี้ค่ะ ประเทศไทยเขียนว่าสยามมิน เหรียญนี้จะมีราคานะคะ ถ้าเป็นสยามมินนะคะ ถ้าเป็นปกติเอ่อเหรียญ ประเทศไทยแบบนี้ก็ไม่เป็นราคานะคะ ไม่ได้รับความนิยมเพราะจำนวนผลิตเขาเยอะมาก นะคะ เยอะมาก อย่างที่ป้านาถบอกนะคะ เหรียญอะไรก็ตามที่จำนวนผลิตเยอะ นะคะ และไม่มีกระแส ก็ไม่ได้รับความนิยมนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเหรียญไหนที่มีกระแสนะคะ ได้รับความนิยมมากๆนะคะ คนซื้อหากันเยอะ ราคาก็จะแพงขึ้นตามแบบตามกระแสเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างที่บอกอยู่ตลอดนะคะ อย่าไปหลงเข้าไปในกระแสนะคะ ถ้ากระแสไหนมานะคะ ให้รีบออกขายค่ะ อย่าซื้อเข้านะคะ อย่าซื้อเข้า ถ้ามีถ้าเหรียญมีกระแสปุ๊บนี่ ถ้าเรามีเหรียญอยู่นะคะ ให้นำออกขายเลยนะคะ ถ้าซื้อเข้านี่จะซื้อแพงแล้วเดี๋ยวเวลาขายออกก็จะถูกหลัง คืออย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเขานำมาขายให้ป้านาถนะคะ ที่ตลาดไทยปีสองปีสองห้าสามเก้า อย่างเงี้ยค่ะป้านาถก็รับซื้อนะคะ เหรียญนั่งบัลลังก์ก็ราคาก็คุยกันตกลงกันนะคะ แล้ว อันนี้เหรียญสวยนะคะทำไมไม่ได้รับความนิยมป้านาถก็ไม่เข้าใจนะคะ เขาชีจันทร์ เนี่ยค่ะ ข้างหน้าก็สวยมากนะคะ โดยส่วนตัวนะคะป้านาถชอบมากนะคะ เขาชีจันทร์เห็นไหมคะ สวยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะหนึ่งบาทที่ระลึกป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละสี่บาทค่ะ อันนี้เป็นเอเชียเกมหนึ่งบาทที่ระลึกรวมๆเลยอะค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ รับซื้อในราคาเหรียญละสี่บาทค่ะห้าบาทที่ระลึกนะคะ ก็จะมีหลายวาระมากนะคะ อันนี้ก็จะรวมเป็นห้าบาทที่ระลึกเหมือนกันนะคะ รวมๆนะคะ เหรียญห้าบาทที่ระลึกรวมๆมาหลายๆวาระค่ะป้านาถรับซื้อนะคะเจ็ดบาทค่ะ เหรียญห้าบาทที่ระลึกนะคะน่าเก็บนะคะ เพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้วเนาะเหรียญห้าบาทแบบนี้ค่ะ เขาไม่มีการผลิตแล้วอะค่ะ รวมมานะคะ หลายๆวาระรวมกันได้นะคะป้านาถรับซื้อเจ็ดบาท ประมาณนี้นะคะ เหรียญเหรียญห้าบาทนิกเกิลที่ระลึกเหรียญใหญ่อะค่ะ แบบนี้เลย มีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมาย ค่ะท่านท่านใดมีต้องการขายจะมาหาป้านาถได้ที่ตลาดไทยนะคะ ตลาดไทยโซนคลองถมวันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มนะคะ ค่ะ รับซื้อเหรียญละห้าบาท ขออภัยค่ะ เหรียญห้าบาท รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทค่ะ อันนี้ก็เหรียญห้าบาทนะคะ ทุกคนป้านาถเพิ่งเห็น เหรียญห้าบาทนี้ป้านาถว่าเก็บได้นะคะ รอกระแสค่ะ หลายคนคงจำได้ใช่ไหมคะ ว่ามีช่วงหนึ่งที่ปกติแล้วเหรียญนี้จะอยู่ในราคาที่ประมาณหลักสิบ เมื่อประมาณช่วงปีใหม่อ่ะ เหรียญนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หลักสิบ ไม่กี่สิบบาท พอมีกระแสปุ๊บ เป็นร้อยเลยเนาะเหรียญขึ้นพระอู่ค่ะ เหรียญพระราชพิธี สมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระองค์พา เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะคะป้านาถว่าไหนล่ะอ๋อสำหรับท่านที่เก็บไว้รอกระแสนะคะ มีโอกาสค่ะนะคะ คือเก็บเหรียญเหรียญที่มีกระแสนะคะป้านาถสังเกตดูนะคะ เหรียญที่เกี่ยวกับบุคคลนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับสถานที่นะ เกี่ยวกับบุคคล เช่น อย่างเงี้ยค่ะ เหรียญพระองค์พานะคะ เหรียญขึ้นพระอู่ เก็บไว้ได้ค่ะ รอกระแสนะคะ ถ้ามีกระแสมานะคะ จากที่เราเก็บไว้หลักสิบนะคะ ก็จะได้เป็นหลักร้อยขึ้นมาทันทีนะคะ กาญจนาภิเษกนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปีฉลองเฉลิมฉลองปีกาญจนานะคะ ครบ ห้าสิบ ปีการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า รัฐบาลเขาต้องการให้เหรียญนี้และของที่ระลึกปีกาญจนาภิเษกเข้าถึงมือประชาชนเพื่อร่วมเฉลิมฉลองนะคะ เขาจึงผลิตเหรียญนี้ออกมาเยอะมากนะคะ ผลิตจากโรงกษาปไทยไม่ทันจ้างผลิตจากต่างประเทศด้วยนะคะ รวมทั้งสิ้นนะคะ ผลิตจากประเทศไทย หกสิบเอ็ด ล้านเหรียญจ้างต่างประเทศนะคะ ประเทศอิตาลีผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ เหรียญนี้รวมกันแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญจำนวนผลิตเยอะมาก เพราะฉะนั้นไม่เป็นราคา เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะจำนวนผลิตเยอะนะคะ ทุกคน แล้วเขาให้แลกมาตับเป็นตังทอนนะคะ เพื่อที่จะให้เข้าถึงมือประชาชนใช่ไหมคะ เหรียญนี้จึงอยู่ในระบบสตังทอน อยู่ในระบบสตังทอน เพราะฉะนั้นทุกบ้านจึงมี มีทุกบ้านจริงๆค่ะ จึงไม่เป็นราคารับซื้อนะคะ ซื้อมาก็ไม่ขายใครไม่ได้อยู่แล้ว เพราะทุกคนมีเก็บกันเป็นคนละหลายๆร้อยเหรียญค่ะ ขายไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่เป็นราคา ใครบอกว่ารับซื้อราคาเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่เป็นความจริงนะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ถ้าใครบอกว่ารับซื้อราคาแพงๆเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะ เหรียญกาญจนานะคะ ราคานะคะ ถ้าผ่านใช้แบบนี้สภาพแบบนี้ก็ราคาเท่ากับหน้าเหรียญนะคะ คือสิบบาท นะคะ ถ้าใหม่ๆเลยสวยๆเลยที่ไม่ผ่านการใช้งานก็มีซื้อหากันอยู่นะคะ แต่ราคาก็หลักสิบค่ะ นะคะ ไม่แพงค่ะ หลักสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้รู้ทั่วกันเลยนะคะ ซื้อขายห้ามทำใบเด็ดขาด ไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการรับซื้อค่ะ